มาอัปเดตผักกันหน่อยนะคะทุกคนนี่นะคะ อันนี้เป็นโหระพานะคะพี่หลิเพิ่งเด็ดไป ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งยังไม่ได้เด็ด นี่ดอกเริ่มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องเด็ดแล้วนะ เพราะไม่งั้นแก ปีนี้แมงลักไม่ค่อยได้กินนะคะ ดูดิหลอมแหลมมากค่ะทุกคน อันนี้ที่เอามากั้นไว้เพราะว่านกอ่ะ มันชอบมาเขี่ยใช่ไหมตอนแรกมันเกิดแบบเยอะมากเลยนะคะ แล้วเสร็จนกอ่ะ มันมาเขี่ยกินไส้เดือนค่ะทุกคนเนี่ย ฝั่งนี้เราไม่ได้เอาผักมาลงใช่ไหมมันก็เขี่ยคุยแบบดินลงมากระจุยกระจายแล้ว ครั้งที่แล้วนะคะเขาขโมยอะไรนะมะเขือพี่หลิไปนะคะ นี่หวังว่าครั้งนี้มันจะไม่มาขโมยนะอุ้ยแต่ดอกออกเยอะมากเลย หนึ่ง อันนี้ออกดอกแล้วนะคะหนึ่งสองอุ้ยมดมดมด นี่ แล้วก็มี เปปเปอโรนีนะคะ หรือว่าพริกหวานนะคะพริกหยวกว่าพริกหยวกบ้านเราเนาะ นี่นะคะ อุ้ยมีมดค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่หลิมีสเปรย์ ออกแล้วนะคะ นี่เห็นไหมนี่น่ารักมาก ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เป็นแบบลูกยาวปะนี่เห็นไหมเนี่ยนี่ก็ออกแล้วเหมือนกันนะคะ เห็นไหมนี่ ส่วนอันนี้นะคะเป็นบาซิลิคุมนะคะ หรือกะเพราฝรั่งค่ะทุกคนนี่ดูดิใบใหญ่มาก ที่พี่หลีเก็บไปทำเพสโต้นะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปหาซื้อแบบเนี้ย มาลงกระถางนี้ดีกว่า จะได้เก็บไปทำเพสโต้กินนะคะ อันนี้ก็เป็นหอมไทยนะคะ เก็บไม่หมดสักที <laughs> เนาะนี่ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ เวลาเขาไม่โดนน้ำเขาจะชอบเหี่ยวเว้ย เนี่ยเพิ่งเอาน้ำมาลดเมื่อเช้าเมื่อกี้ มาแล้วค่ะ นี่ ไปกันต่อ ผักแพรวพี่หลีก็ยังงามอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องเก็บ <laughs> ไป เดี๋ยวเพื่อนต้องมากินนะคะ เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนจะมาจากอิตาลี เดี๋ยวให้เพื่อนเก็บไป มาดูในฝั่งของ ใบมะกรูดปีนี้ไม่ค่อยแตกยอดเท่าไหร่ค่ะทุกคนเนี่ยดูดิ ปกติเขาจะแตกกิ่งแบบสูงมากเลยนะ แต่ปีนี้ไม่ค่อย ส่วนมะนาวนี่ไม่เคยหวังเลยจ้ะไม่เคยได้กินลูกเลยซื้อมากี่ปีแล้วเนี่ย อันนี้นะคะเป็นแบล็คเบอร์รี่นะคะทุกคนอุ้ยเริ่มมาดำแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้ว โอ๊ยแต่ว่ามันไม่ค่อยสวยเว้ยดูดิ เหมือนมัน เนี่ยปกติเวลามันสุกใช่ไหมลูกมันก็จะสวยๆเนี่ย ลูกนี้สวยมากเลย ดูดิ ว้าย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  นี่นะคะโอ้ยสีอ่อนเด นี่ละค่ะ ผักผลไม้พี่ลิ โอ้ยแวะมาอัปเดตค่ะทุกคน ไปแล้วนะจ๊ะ ปลูกผักบนดาดฟ้า ปลูกผักริมระเบียง ผักปลอดสารนะคะ